Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
สวัสดีครับ Osmo Production นะฮะ คนบ้านาฬิกานะครับผม คลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ผมซื้อมาเนี่ย น่าจะนานแล้วแหละนะครับ นานมากแล้วเรือนนี้น่าจะ 2 ปีแล้วนะครับ เป็นนาฬิกาแบรนด์จีนนะครับ แบรนด์หนึ่งที่ ผมรู้สึกว่ามัน ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องเอาเขามารีวิวนะครับ หลังจากที่ใช้งานเข้ามาค่อนข้างจะ เยอะเลยนะครับ แล้วก็ ผมว่ามันโอเค น่ามารีวิวนะครับ บวกกับราคาของมันนะฮะ มันคือนาฬิกาแบรนด์ Golden Hour นะครับ แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ชั่วโมงทองนะครับ ดีไม่ใช่นาทีทอง ผมว่าคนที่เล่นนาฬิกาสไตล์แบบนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตามันนะ แต่แค่ว่า ไม่ได้รู้สึกคุ้นถึงตัว ชื่อแบรนด์มัน แต่ถ้าผมบอกว่า แบรนด์ North นะครับ หลายคนอาจจะคุ้นขึ้นมานะครับ ซึ่งผมเดาว่าแบรนด์ North เนี่ย น่าจะเป็นแบรนด์แม่ของเจ้าเรือนนี้นะครับ แต่ว่าเขาคงจะแยกทำกันหลาย product หรืออาจจะเป็นคนละแบรนด์เลยก็ได้นะครับ แต่ออกมาจากโรงงานเดียวกัน เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นหน้าตานะฮะ movement ข้างในนะฮะ รวมถึง วัสดุที่เอามาทำเนี่ย ผมว่ามันแทบจะเหมือนกันเลย คิดว่ายังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกันแน่นอน สำหรับนาฬิกาเรือนนี้ผมซื้อมานะฮะจาก Lazada เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนาฬิกานะที่ รอนานที่สุดนะครับ รอจนลืมไปแล้วว่าสั่งไว้ นะ เรือนนี้น่าจะร่วมๆประมาณ 2 เดือนครับ ถึงจะมาถึง นะฮะผมขอบอกราคาค่าตัวของเจ้าเรือนนี้ก่อน นาฬิกาเรือนนี้นะฮะผมได้มาในราคาไม่ถึง 400 บาทนะครับ 300 กว่าบาทเท่านั้น แล้วคราวนี้ผมจะมาพูดให้ฟังว่า 300 กว่าบาทกับเจ้าเรือนนี้ คุณได้อะไรจากมันบ้าง เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของขนาดของมันกันก่อนนะครับสำหรับตัวเส้นรอบวงของเจ้าเรือนนี้ขนาดหน้าปัดนะครับจะอยู่ที่ 47 มิลลิเมตรนะครับ ก็เป็นไซส์ใหญ่ นะครับ นาฬิกา สไตล์ Panerai ที่เป็นเคสแบบนี้มันก็จะใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ ส่วนความหนาของตัวเรือนเนี่ย 17 มิลลิเมตรนะครับ ก็อย่างนี้เลย นะอย่างนี้ นะครับ ตัววัสดุของตัวเคสนะครับ อันนี้ก็ต้องมาพูดถึงกันนิดนึงนะฮะ วัสดุของตัวเคสเป็นอลลอยนะครับ เป็นอลลอยขัดด้าน ไม่ใช่สแตนเลสนะครับ ดูเลยมันเป็นอลลอยนะฮะขัดด้าน มันจะเป็นอลลอยนะฮะแล้วก็ขัดแบบ hairline มา นี่ ขัดด้านนะครับ ฝุ่นเยอะมาก ตัวที่เป็นแหวน bezel ชิ้นนี้นะครับจะเป็นสแตนเลสนะครับ เหมือนเขาเอาสแตนเลสมาประกบกับอลลอยอีกทีหนึ่ง นักสายจะเป็นไซส์ 24 มิล ส่วนตัวนี้นะฮะฟังก์ชันของตรงข้างๆนี้ก็จะสามารถปลดออกมาแบบนี้ได้ นะฮะเพื่อที่จะทำการตั้งเวลาดึงออกมาแล้วก็หมุนนะครับ ก็ไอ้เจ้าชิ้นตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นน็อตนะครับน็อต2ตัวนะฮะยึดเข้าไปตรงๆเลยนะฮะเนี่ยเปิดออกมาก็จะเห็น นะฮะมันจะเป็นน็อต2ตัวนะฮะยึดเข้าไปตรงๆนะฮะ ซึ่งพอใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ ก็ด้วยเรื่องของคุณภาพการผลิตที่มันไม่ได้ดีมาก ไอตัวตรงเนี้ย มันไปเบียดกับปุ่มข้างล่างทำให้ปุ่มข้างล่างกดไม่ค่อยเข้านะฮะสังเกตให้ดีว่า มันทำออกมาไม่ได้ชิดไม่ได้งานไม่ได้เนียบเนี่ยจะเห็นช่องว่างนะครับ เนี่ย ในจุดตรงเนี้ย มันเบียดกันจนทำให้ผมไม่สามารถ กดเข้าไปได้นะครับ ติด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตั้งเวลาเรือนเนี้ยเราจะต้องทำการคลายน็อตนะครับ ก็คือคลายน็อตข้างล่างนี้นะครับนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาขยับได้แล้วก็ตั้งเวลาได้ปกติ นะครับ ผมก็ตามราคานะครับ วัสดุมันไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าพูดถึงราคาเนี้ยอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ เพราะที่มันให้มาก็ถือว่าเวอร์วังแล้วนะครับ ราคาไม่ถึง400นะย้ำนะราคาเรือนนี้ กระจกเป็นกระจก Hardlex นะครับ เป็น Hardlex คริสตัลนะครับ อย่างที่ผมพูดถึงเรื่องงานประกอบที่มันไม่ค่อยดีนะครับ ตอนที่นาฬิกามันมา ถึงผมครั้งแรกอะกระจกมันไม่ได้ใสแบบนี้นะ บอกก่อนนะครับ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือผมรื้อมาแล้วนะครับ กระจกนะครับ งานประกอบไม่ดีเลยนะฮะเป็นฝ้าอยู่ข้างในนะครับ เป็นฝ้าอยู่ด้านในนะฮะคือพยายามเช็ดกระจกกี่รอบแล้วทำไมไม่ใสสักทีทำไมมันดูเป็นขุ่นๆนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดเป็นฝ้าอยู่ด้านในนะฮะเป็นเกิดมาจากตอนที่เขาประกอบเครื่องนั่นแหละนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าอากาศบ้านเขาที่จีนมันอากาศมันเย็นกว่าเราหรือเปล่าพอมันประกอบเข้าไปปุ๊บส่งมาบ้านเราเจออากาศร้อนๆมันเลยเกิดเป็นฝ้าที่ขังอยู่ข้างใน อันนี้ผมมั่วนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าฝ้าข้างในหนามากนะครับ ผมก็เลยทำการรื้อหมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดเรื่องนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมรื้อมาเพื่อที่จะเอาผ้าเนี่ยเข้าไปเช็ดข้างในนะครับ มันก็เลยใสแบบนี้ นะ ฟังก์ชันก็เป็นฟังก์ชันดิจิตอลแบบทั่วไปเลย มีข้างบนก็จะมีช่อง วัน 7 วันนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเวลานะครับ ตัว P ก็คือกลางตอนเย็นเนาะPM นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น Date and Alarm นะครับ ถ้าเราตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีดำนะครับ มันจะขึ้นเป็นแถบสีดำข้างล่างนะฮะ ส่วนตัวฝั่งซ้ายเนี่ย น่าจะเป็นวินาที อันนี้ผมมั่วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนตัว lume พรายน้ำนะฮะ ก็ถ้าเราเห็นจากในคลิปตอนนี้ lume มันค่อนข้างจะสีเขียวมากๆเลยนะฮะ มองไปถึงนาฬิกา Fox Box ได้เลยนะครับ เขียนสี lume มาเขียวมาก แต่ lume จริงไม่สว่างนะครับ ไม่สว่างเลย มันจะสว่างแค่ตัวเข็มหลักอ่ะ2 เข็มนะครับ ส่วนที่เป็นมาข้างๆมันจะค่อนข้างอ่อน นะฮะ เนี่ยดูได้เลยเนี่ย หลักๆจะสว่างที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ แต่พอมาเป็นข้างๆตรงนี้ มันจะบางๆ คือบางกว่าเข็ม นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ไม่เป็นไร เอาไปเขียนรูปใหม่ได้ ถ้าใครอยากใช้เขาจริงจังนะ คราวนี้ผมขอพูดถึงตัว กระจก ของเรือนนี้นิดหนึ่งนะฮะ ตัวกระจกจะค่อนข้างสะท้อนแสง มากๆเลย หมายถึงว่ามันไม่ตัดแสงสะท้อนนั่นเองนะครับ เนี่ย อย่างที่เราเห็นตอนเนี้ย คือมันแบบ มันไม่ค่อยดีในตรงนี้นะสำหรับผมนะ ยิ่งเวลาผมพยายามที่จะเอามาถ่ายรูปนะครับ ในการทำเป็น teaser ของคลิปเนี่ย ถ่ายยากมากนะครับ ไม่สามารถจับนาฬิกาเนี่ยนอนลงอย่างนี้ได้นะ แล้วเอากล้อง ส่องจากข้างบนลงมาอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ ต้องเอียงๆอย่างเงี้ย ถึงจะถ่ายได้นะครับ เหมือนกระจกมันค่อนข้างจะแบบสะท้อนมากๆเลยอะแล้วก็ตัวกระจกอะตอนที่ผมถอดเครื่องออกนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปเช็คกระจกข้างในอะตัวกระจกข้างในอะมันมีความเป็นกระจกแบบ กระจกซูมอะ เหมือนกระจกขยายอะ มึนหัวมากเลยนะครับ แล้วก็อย่างเจ้าเรือนเนี้ย ตัวที่เป็นดิจิตอลนะฮะมันก็จะสามารถเปิดไฟแยกต่างหากได้ด้วยนะฮะก็จะเป็นไฟแบบไฟ LED อ่ะแต่สีมันไม่ได้สว่างมากนะเนี่ย มันจะเป็นไฟเขียวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ ไฟแม่งสว่างกว่านี้ อันนี้น่าจะถ่านใกล้หมดมั้ง ตัวสายนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงตัวสายกันดีกว่า ตัวสายที่เขาให้มามันจะเป็นสายหนังนะครับ นาโต้ห่วงซูลูนะครับ เป็นหนัง PU นะครับ หนังเทียมอ่ะนะฮะ ถามว่า feeling ตัวสายหนังตัวเนี้ยรวมถึงกลิ่นของมันนะ เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนเข็มขัดลูกเสือครับ เหมือนมาก นะ แล้วเวลาใส่อ่ะสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันมีความกระด้าง นะครับ มันแข็งมันกระด้างใส่ไม่ค่อยสบายเลยนะครับ ก็แนะนำว่าสำหรับสายตัวเนี้ย มันสวยแต่รูปครับ ไปเปลี่ยนซะ หาสายนาโต้ผ้าอย่างอื่นใส่หรือว่าลงทุนสายหนังที่เป็นนาโต้ ดีๆสักเส้นหนึ่งอะ จบ นะครับ จบเลย นาฬิกาเรือนนี้สำหรับผมนะถูกออกแบบมา ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการใส่สายนาโต้มากกว่าการใส่สายธรรมดานะครับ เพราะว่า ตัวลักสายของเขาเนี่ย เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเลยนะครับพอดีตัวลักสายเนี่ย รูที่มันใส่ตัวรูที่มันใส่เข็ม spring bar เนี่ย มันมีความ ห่างออกมาจากตัวเคสมากๆนะฮะแทบจะมาอยู่ริมตรงนี้เลยนะฮะมันเลยทำให้เกิดช่องว่างนะครับถ้าเราใส่สายธรรมดาเนี่ยหัวสายที่อยู่ตรงเนี้ยจะเกิดช่องว่างขนาดนี้เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าใส่สายนาโต้ จะสวยกว่านะครับ แล้วคราวนี้อันนี้ก็คือฝาหลังของเจ้าเรือนนี้นะครับ ก็จะมีบอกอย่างชัดเจนนะฮะเป็น Golden Hour นะฮะ Unique Craft นะครับ ฝาหลังก็จะเป็นฝาสแตนเลสนะครับ อย่างนี้เขาจะเขียนบอกชัดเจนเลยนะครับว่า stainless steel bezel นะฮะตัว bezel ของเรือนเนี่ยมันเป็นสแตนเลสนะครับ กันน้ำก็กันน้ำอยู่ที่ 3 ATM นะฮะสเปคกันน้ำ ใส่ล้างหน้านะครับล้างมือประมาณนั้น คราวนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตัวเครื่องมันกันบ้างนะฮะอันนี้เป็นจุดว้าวของเรือนนี้เลยนะฮะตัวเครื่องของรุ่นนี้มันให้มาเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นนาฬิกา2เครื่องนะครับ เครื่องดิจิตอลเครื่องหนึ่งเครื่องควอตซ์ใส่ถ่านเครื่องหนึ่ง ตอนที่ผมถอดหรือประกอบอะนะครับ เพื่อที่จะเอาผ้าเข้าไปเช็ด ในตัวกระจกมันอะผมเลยได้เห็นข้างในมันนะครับ คือข้างในมันทำออกมาแบบโอ้โหมันคุ้มเกินราคามากๆนะครับ ตัวเครื่องที่วางอยู่ข้างบนนะฮะมันจะเป็นเครื่อง ดิจิตอลนะครับเป็นเครื่องคล้ายๆพวกถ้าเราจะเห็นในพวกนาฬิกา G-Shock Homemade อะพวกดีไซเนอร์พวกนาฬิกา G-Shock ปลอมสมัยก่อนอะที่มันจะเป็นชิ้นสีขาวๆอะแต่ตัวเนี้ย มันก็จะเป็นเครื่องดิจิตอลคล้ายๆแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเขาก็ลงสเปคไว้ว่ามันเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูด้วย นะครับ จะขึ้นรูปไว้ให้เห็นเลยว่าผมถอดออกมาเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวเครื่องที่เป็นเครื่องเข็มข้างในนะครับ มันคือเครื่อง EPSON ครับ หรือว่าเครื่องไซโก้นั่นแหละ เป็นเครื่อง EPSON นะฮะ AL35E นะครับ ก็คือเครื่องที่ใช้ในไซโก้ เครื่องไซโก้ผลิตอ่ะ ใช้เครื่องญี่ปุ่นเฉยเลยเว้ย เครื่องดีด้วยนะครับ ใช้เลยยาวๆนะ ก็ราคา 300กลางๆอ่ะไม่ถึง400ได้นาฬิกาสเปคเครื่องแบบเนี้ย คุ้มแล้วครับใช้แล้วพังก็ทิ้งไปครับโอ้โห สำหรับโมเดลตัวนี้นะฮะ GH นะครับ ขีด103นะครับ ต้องมีขีดนะครับถ้าเป็น GH 103เลยอ่ะมันจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งเลย นะครับต้องมีขีดคั่นนะครับถึงจะเป็นโมเดลตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแบรนด์เขาเหมือนกันว่าทำไมเขาตั้งชื่อ ตั้งรหัสรุ่นมาให้มันทับซ้อนกันขนาดนี้นะครับตัวโมเดลตัวเนี้ย มันจะมีด้วยกัน2สีนะครับก็คือตัวเคสที่เป็นสีเงินนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ด้วยนะฮะกับตัวเคสที่เป็นสีดำแบบ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะมีให้เลือก2สีนะฮะก็คือจะเป็นสายหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะกับสายหนังที่เป็นสายหนังสีดำ นะครับแล้วก็โมเดลที่ออกมาก่อนหน้านี้ มันก็จะมีอีกหนึ่งโมเดลนะครับที่เขาใช้ตัวเคสหรือว่าตัวเครื่องเนี่ยตัวเดียวกันนะฮะแต่ว่าจะให้มาเป็นสายสแตนเลสนะครับซึ่งตัวนั้นเขาก็ไม่ได้ผลิตแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจเจ้าเรือนเนี้ยอยากจะลองอยากจะไป search หาข้อมูลหรือว่าสนใจอยากซื้อมาใช้อะ ให้ search ชื่อแบรนด์เลยครับ Golden Hour นะฮะ GH นะครับขีด103นะฮะหรือว่าลบ103นะต้องมีลบหรือขีดนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นอีกโมเดลหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูด้วยนะครับสำหรับผมนะครับเหมือนเดิมในทุกๆคลิปนะครับข้อมือนะฮะ17เซนติเมตรหรือว่าข้อมือ7นิ้วครับ ขึ้นข้อออกมาจะอยู่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเช็ดหน่อย นะฮะก็ ผมว่ามันก็ดูใหญ่ดูเต็มมือดีนะฮะผมข้อมือ7นิ้วนะ ก็คิดว่าใส่น่าจะยังพอดีอยู่ยังไม่ได้ล้นมากนะฮะแต่ถ้าใครที่ข้อมือเล็ก กว่าผมลงมาเนี่ยคิดว่า มันคงจะดูใหญ่มากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะมันเป็นสายนาโต้แบบนี้ด้วยนะฮะมันมีเรื่องของ การขดการม้วนแบบเนี้ยมันก็จะดูใหญ่มากเลยนะฮะแล้วตัวเนี้ยมันเป็นสายหนังที่เป็นหนัง PU ตัวสายหนังมันค่อนข้างจะแบบ มันมีความหนาของมันอยู่นะฮะพอเอามาม้วนใส่กัน มันก็เลยยิ่งดูใหญ่ไป ยิ่งดูใหญ่ไปเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาสายนาโต้อีกแบบหนึ่งที่เป็นสายผ้ามาลองเปลี่ยนให้ดูนะฮะ ว่ามันจะสวยขึ้นกว่านี้ไหมนะครับ สายที่ผมจะเอามาเปลี่ยนนะฮะก็จะเป็นสายแบบนี้ นะครับ ผมบอกเลยว่ามันสวยขึ้นเยอะแหละแต่ว่าข้อเสียเดียวของเจ้าสายตัวเนี้ย คือมันสั้นครับผมพยายามหาซื้อแบบตัวยาวแล้วมันไม่มีนะฮะอันนี้คือสาย ไซส์24 มิลนะฮะ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูกันครับว่าใส่ไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนขนาดไหนแล้วก็เอามาขึ้นข้อแล้วมันจะดูดีกว่าเดิมไหมนะครับ เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไง เปลี่ยนไหม ผมว่าดูดีขึ้นเยอะเลย <laughs> ดูแพงขึ้น ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นสายหนังด้วยนะ แต่รู้สึกว่าเออว่ะ มันดูดีขึ้นนะคือสายมันสวยด้วยแหละนะครับ สวยเลยนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะสายมันสั้นไปหน่อย โอเค เดี๋ยวผมขึ้นคอให้ดูด้วยนะ สายนี้นะ ครับ สวยไหม นี่นะครับ สวยกว่าเดิมเยอะเลยผมว่าดูแพงขึ้นเยอะเลย มันเสียเรื่องเดียวจริงๆนะสายตัวนี้มันสั้นนะครับผมใส่เนี่ยแทบจะแบบว่า รูสุดท้ายอะรูข้างนอกอะนะครับ สองรูสุดท้ายแล้วนะ โอเคประมาณนี้เลยนะฮะก็สายเส้นนี้ก็จะอยู่ในเรือนนี้ไปเลยนะครับขี้เกียจถอดแล้วนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนาฬิกาเรือนนี้ผมก็ใส่สายแบบนี้แหละครับแต่ว่าจะเป็นสายอีกสีหนึ่งจะเป็นสีแดงเลือดนกนะครับมันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งเลยนะฮะก็ตอนนี้สายแดงไอ้สีแดงเลือดนกเนี่ยมันไปอยู่ใน Navy Force นะครับก็เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับว่าสายตัวนั้นมันเป็นสีแบบไหน นี่ครับอีกสายหนึ่งที่เคยใส่ของที่เคยใส่เขาก็คือจะเป็นสายเส้นนี้นะฮะจะเป็นสีนี้นะครับก็ปัจจุบันผมเอามาใส่ให้เรือนนี้แทนนะฮะเนี่ย นะจริงๆมันจะเป็นสายสีนี้ตอนแรกที่ผมใส่นะ ก็จะเป็นอีก feel นึงเหมือนกันนะครับแล้วแต่คนชอบเลยว่าสีไหนแต่สองสีเนี่ยผมว่ามันสวยทั้งสองสีนะสายอ่ะ เนี่ยมันสวยทั้งสองสีนะครับก็แล้วแต่เลยนะฮะแต่ว่าผมก็จะ ตัวผมเองก็จะ ใส่เป็นสายสีนี้แล้วนะครับเปลี่ยน feel บ้างให้สายสีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ในเรือนนี้ดูบ้างนะฮะเรือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมใส่ไปบ่อยนะก็สำหรับในตอนนี้ถ้าใครอยากได้อยากจะแบบหาซื้อเนี่ยเท่าที่ผมหาเจอเนี่ยมันจะมีขาย หลงเหลืออยู่บ้างนะฮะใน อาลีบาบา มีอาลีบาบากับ AliExpress ครับที่มันยังพอจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับแต่ว่าใน Shopee เนี่ยไม่เห็นโมเดลนี้แล้วนะครับแล้วก็ใน Lazada เนี่ยก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับซึ่งร้านที่ผมสั่งมาอย่างที่ผมบอก คนดูทุกๆคนนะว่าผมสั่งมาคือแบบไม่ได้คิดว่ามันจะได้ด้วยเพราะว่าราคามันถูกมากก็ รอของสองเดือนกว่านะครับแล้วก็ ไม่มีคะแนนรีวิวด้วยซ้ำนะก็มันนานไปนะครับแต่ถ้าใครอยากได้จริงลองแนะนำเป็น AliExpress ดีกว่านะครับเอาชื่อรุ่นไปพิมพ์ search หาเลยนะฮะ Golden Hour นะฮะ GH นะครับขีดนะครับ103ย้ำว่าต้องมีขีด103นะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะเหมือนเดิมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้กับคนบ้านาฬิกานะฮะ Osmo Production ด้วยนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะพยายามหา gadget หา item อะไรแปลกๆหรือว่านาฬิกาเนี่ยมารีวิวให้ดูให้ชมให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับยังไงฝากด้วยครับขอบคุณครับ
You're chilling in the rain.